อันไหนกลมๆอีกโอเค โอปลาไหนกลมๆนี่กลมๆอันไหนกลมๆ กลมๆมันคืออันไหนนะ อันไหนกลมๆเก่งมาก ครบหมดเลยใช่ แมวด้วย คาววัวอันไหนวัวไหนดูสิวัวไหน วัว วัวอยู่ไหนนะ มอมอหน้ามอมออยู่ไหนลูกเก่งมากเอาใส่เลย อันนี้หน้าพริกพริกหมู พริกพริกหมูอันไหนคะ พริกพริกหมู เก่งมากใส่เลย พริกพริกหมูใส่เลย นี่อะไร เหมียวเหมียวเหรอ dog dog อยู่ไหน dog ไหนหา dog สิ dog อยู่ไหนนะ dog dog หายไปไหนนะ เหรอใส่เลย ใส่โอ้โอเคdog dog อยู่ไหน dog dog อยู่นี่ dog dog ใช่ปะ เออโอ้เหรอโอ้ไม่ต้องบอกเลยนี่ monkey เหรอโอเคนี่ตัวอะไร แล้วตัวนี้ตัวอะไรคะ เนี่ยเพิ่งเรียนวันนี้วันแรกนะอันนี้ตัวอะไร เมาส์หนูอยู่ไหนหนู เมาส์หนูอยู่ไหนนี่นี่นี่ยังไม่ครบยังไม่ครบ เมาส์หนูอยู่ไหน น่าจะอยู่โต๊ะเครื่องแป้งเมาส์อยู่ไหนเมาส์ เมาส์อยู่ไหน หนู เมาส์เมาส์หนูอยู่ไหน เก่งมากโอ้ต้องปิดอย่างนี้โอเค นี่อะไร giraffe อยู่ไหนคะ giraffe อยู่ไหนนะหน้ายีราฟเป็นแบบไหนนะ อยากรู้จังเลย หน้าอะไรอันนั้นหน้า lion เหรอ หน้ายีราฟอยู่ไหน โอ้เก่งมาก เยี่ยมมาก ครั้งแรกเลยนี่ตัวไหนอีก <laughs> lion อ่ะ lion ติด lion ให้แม่หน่อย lion อยู่ตรงไหนนะ แล้วมันจะร้องไห้เหรอไม่ชอบตัวตะบองเพชรเหรอ ไม่ชอบตะบองเพชรเหรอบอกพี่เงินสิ กลัวเหรอลูก จะร้องนะ อ๋อ ไม่ร้องนะไม่ต้องกลัวลูก กลัว อ๋อย
โอ้ยโอ้ย โอ้ยโอ้ย
อยากดูก็อยากดูกลัวก็
โอ้
พี่เงินทำอะไรลูก หนูกลัวเหรอ นั่น กลัวเหรอ โอ้จะโอน้องเหรอ
น้องไม่กลัวเหรอพี่กลัวต่างหากเลย
อ่ะอุ้มน้องเหรอ น้ำมนต์
ไม่มีแล้ว
จะอุ้มน้องเหรอ ไม่มีแล้วลูก
พี่เก็บ
กลัวเหรอคะ โอ้น้องหน่อยน้องกลัวน้องกลัวโอ้น้องหน่อย
เดี๋ยวเราปิดถีบนะ
น้อง
ถีบแรงนะ
น้องน้องตอนไหนคะ อ่า ฮะ โอเคอ่ะ อืม จุ๊บน้องหรือยังลูก จุ๊บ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 น้อง อืม <laughs> อ่ะอย่าไปจิ้มหัวน้องนะเบาๆเบาๆ เก่งมาก อุ้มน้องอุ้มน้อง อุ้มน้อง <laughs> น้อง
Happy birthday to you.
ฮะอ่ะน้องทำไมน้องทำไมลูก น้องทำไมคะ ฮะอ๋อไหนน้องนอนตรงไหนให้น้องนอนตรงไหนคะ ฮะอ่า เล่นกับน้อง ไหนไหน โอ้ หนูจะทำอะไรลูกโอ้ทำอะไร จะทำอะไร ฮะ โบงปลูกเหรอขอคุณแม่ดีๆสิ ขอยังไงขอ ขอยังไงคะ ปีนเองด้วย ไหน ไหน เจ้านี้เหรอคะ ที่เป่าไปไหนละ ขอบคุณค่ะแล้วยัง พอแล้วหมดแล้วค่ะ หมดแล้วโบเบแล้วลูก ให้น้อง น้องเล่นเป็นเหรอคะลูกน้ำอุ่น เป่าให้น้องเหรอ หนาวไหมคะแม่เปิดแอร์ทั้งวันเลยเนี่ย <laughs> น้องไม่เป่าหรอก <laughs> ปั๊มนมยังไงปั๊มนมยังไง เขินอะไรอ่ะปั๊มนมยังไงอ่ะ ปั๊มนมให้แม่ดูหน่อยสิปั๊มนมอ่ะ ก็คือถ้าปั๊มนมเขินอ่ะปั๊มนมอ่ะ อ๋อนมน้ำมันอยู่ไหนนะ โอ้ปั๊มนมงั้นเหรอ
ปั๊มนมตรงไหนปั๊มนมตรงไหน
ยิ้มหวานหน่อยสิ เบ้เหรอทำไงทำไงเมื่อกี้ทำไมที่ อ่ะมามาโอเคขอบคุณค่ะ ค่ะขอไงขอ ขอโอเคขอ
อะไรอย่างนี้เหรอ
แบลไงแบลไง
อืม
แบลแบล แบล
เออ
แบ ไล่ลิ้นหน่อยไล่ลิ้นแบไงเอาแบไง แบ เปียกหมดเลย แมงมุมทำไงแมงมุม แมงมุมแมงมุมขยุ่มขยำแมงมุมขยุ่มขยำ แมงมุมยังไงนะ เล่นแล้ว